สวัสดีพี่น้องสู่คนนะครับผม มื้อนี้ผมมีเรื่องหนึ่งสิมาเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้อง มีโรงยิมโรงยิมหนึ่งนี่แหละครับผม อย่างใหญ่เลยพี่น้อง มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายเลยพี่น้อง มีฮอดสนามฟุตบอล มีฮอดสระว่ายน้ำบัดนี้พี่น้อง มีผู้ชายอยู่ผู้หนึ่งเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยออกกำลังกายเสร็จแล้วเพิ่นก็ย่างเข้ามารวมกันอยู่ในล็อกเกอร์เนาะบัดนี้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นได้ยินเสียงโทรศัพท์ บัดนี้เพิ่นก็เลยรับโทรศัพท์เนาะ ฮัลโหลครับ พะนะว่า ปลายสายเพิ่นก็เลยบอกว่า อ๋อ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะที่รัก ฉันไปดูคอนโด คอนโดนั้นห้องอย่างใหญ่ ห้องอย่างสวย ติดกับทะเลเลยนะคะที่รัก พะนะว่า อ๋อ ปลายสายเพิ่นก็เลย คนผู้ชายบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อ๋อ ห้องราคาเท่าไหร่ล่ะ อ๋อ ห้องราคา 7 ล้านกว่าค่ะ แต่เขาลดให้เหลือแค่ 5 ล้านค่ะ บัดนี้ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกว่า โอเค โอเค ถ้างั้นคุณซื้อได้เลย เดี๋ยวผมโอนให้ พะนะว่า บัดนี้อีกแป๊บหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกว่า ปลายสายเพิ่นก็เลยบอกว่า อ๋อ ที่รัก แม่ฉันน่ะไปดูรถมา รถ BM ราคา 12 ล้าน แต่เขาลดให้เหลือ 10 ล้านเองนะคะ พะนะว่า บัดนี้ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้างั้นคุณไปกดเงิน แล้วคุณไปเอาเลย พะนะว่า จ่ายสดเลยนะ ไม่ต้องผ่อน พะนะว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยวางสาย วางสายเสร็จปุ๊บ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า โทรศัพท์นี้ของใครครับ ช่วยมารับด้วย <laughs> เว้าซะดิบดี บ่แม่นโทรศัพท์เจ้าของพี่น้อง <laughs>